Motorsport สาขา 8 สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีไฟท้ายแต่งของ Benz W204 ปี
ดูในสไลด์อ่ะ
2011 มานำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็น New C Class อะค่ะ เลยเข้ามา เป็น LED สี
ก็
smoke นะคะ งาน sonar รุ่นนี้มี
75
2 สีให้เลือกค่ะ มีสี smoke และก็สีขาวแดง เดี๋ยวลองไฟให้ดูนะคะ
เออ เออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวพี่เอมาแล้วไงไม่มีไฟให้เขาเนี่ยอยากจะฆ่าตัวตาย วันนี้ลอกรถออกเร็วหน่อยได้ไหมอ่ะ ลอกรถออก
นี่ไฟถอย
เออพี่เอกรอ
ไฟเบรก ไฟ รี
พี่อ่ะเปิดอันเนี้ยของพี่แท็กที่พี่เปิด
อันนี้ไฟเบรก
หน้าหลังรอเนี่ยของพี่แท็ก ส่วนไอเนี้ยที่พี่เมย์ทำผิดมาน้องพี่เมย์เอามาเปลี่ยนพี่ด้วยนะ
แล้วก็ไฟเลี้ยว
พี่เปิด14ไฟแต่พี่เมย์เอา V4 ให้พี่พี่เอเขาก็ร้องบอกของพี่เมย์ทั้งนั้นเลยพี่ไม่จัดการ ขอคุยกับป๋าชดหน่อยสิ
สังเกตจะมีเส้น light bar โชว์ขึ้นมา สีจะโดดเด่นมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจจะหาชุดแต่งหรือว่าของแต่งของ Benz W204 ก็สามารถติดต่อได้ที่ Trc Motorsport ทุกสาขานะคะ หรือจะเข้ามาที่ Trc Motorsport สาขา 8 อยู่จุฬาซอย 12 ก็ได้ค่ะ หรือ add ไลน์มาคุยกันได้ที่ Line ID Trcpatumwan นะคะ เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กอะค่ะ ส่วนเบอร์ติดต่อก็โทรมาได้ที่ 085-352-1560 หรือ 02-611-9516 นะคะ ร้านจะเปิดทุกวันนะคะ 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ถ้าสนใจยังไงเข้ามาดูชมสินค้าก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ